สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่2นะคะ ของการเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ หรือวิชาเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ ก็ยังอยู่ในหน่วยที่1นะคะ อัลกอริทึมกับการแก้ปัญหาค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง การแสดงอัลกอริทึมนะคะ เดี๋ยวขอทบทวนนิดนึงนะคะว่า อัลกอริทึมเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็จะ เป็นขั้นตอนวิธี หรือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมา เป็นขั้นตอนที่ชัดเจน อย่างเช่นการนำเข้าข้อมูล และจะได้ผลลัพธ์อย่างไร ซึ่งทำได้โดยการเขียนบอกเล่านะคะ หรือใช้การวาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูสถานการณ์นะคะ ยกตัวอย่าง อย่างเช่น การแสดงอัลกอริทึมโดยการเขียนบอกเล่านะคะ ก็คือการใช้ข้อความที่เป็นภาษาพูดในการอธิบายลำดับขั้นตอน วิธีการ ในการแก้ปัญหานะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือเป็นโครงสร้างนะคะของการแสดง ขั้นตอนโดยการเขียนบอกเล่านะคะเป็นนี้เป็นสถานการณ์ของการซื้อสินค้าที่ ร้านค้าของโรงเรียนตามรายการนะคะ มาดูว่ามีรายการอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีรายการอยู่ทั้งหมด4รายการด้วยกันนะคะ จะมีสมุด4เล่มค่ะ ดินสอ5แท่ง ยางลบ3ก้อน ไม้บรรทัด4อันนะคะ มาดูวิธีการเขียนนะคะ เขียนบอกเล่าจะเขียนเริ่มต้นอย่างไร เพื่อเป็นการแสดงอัลกอริทึมนะคะ ใช้ในการแก้ปัญหา อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นขั้นของการเลือกหยิบสินค้าใส่ลง ตะกร้านะคะ อย่างที่2เมื่อหยิบสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบว่าหยิบสินค้าใส่ตะกร้าครบตามรายการที่กำหนดหรือไม่นะคะ ในขั้นตอนนี้ก็จะมี เงื่อนไขอย่างเช่นข้อที่1สินค้ายังขาดอยู่ นะคะ ในกรณีที่ขาดอยู่ก็ให้หยิบสินค้าใส่ตะกร้าเพิ่มนะคะ อย่างเงื่อนไขที่2สินค้าเกินกว่าที่ต้องการก็ให้นำสินค้าออกจากตะกร้านะคะ เงื่อนไขที่3สินค้าครบแล้วให้นำสินค้าไปจ่ายเงินที่จุดชำระสินค้า นะคะ อันนี้คือ ขั้นตอนที่2นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่3ค่ะ ในการเขียนบอกเล่านะคะ จากเงื่อนไขต่างๆ ถ้า ตรวจสอบแล้วนะคะ แล้วมีการแก้ไขแล้วก็ ขั้นตอนที่ 3 ก็จ่ายเงินค่ะนะคะขั้นตอนที่ 3 จ่ายเงิน ต่อไปขั้นตอนที่ 4 รับสินค้าค่ะนะคะนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ต่อไปค่ะ ยกตัวอย่าง วิธีการแสดงอัลกอริทึม การวาดภาพนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยการวาดภาพเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาแทนการใช้ข้อความนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง จากรูปภาพนี้นะคะเป็นการแสดงอัลกอริทึมโดย ใช้การวาดภาพนะคะเป็นสถานการณ์ของการซื้อสินค้าที่สหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนตามรายการ นะคะมาดูอย่างขั้นตอน แรกเห็นไหมคะ หยิบสินค้านะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการหยิบสินค้า ขั้นตอนที่ 2 คือเป็นการตรวจสอบว่าสินค้าเนี่ย ตามรายการหรือเกิน หรือถ้าไม่ครบก็หยิบใส่ตะกร้านะคะอย่างขั้นที่ 2 นี้ก็จะเป็นการ หยิบสินค้านะคะหยิบสินค้าที่ขาดหายไป ลงตะกร้านะคะ ขั้นตอนที่ 4ถ้ามี ขาดเกิน ก็หยิบเพิ่มได้นะคะเป็นการตรวจสอบนะคะ สุดท้ายคือถ้าครบแล้วนะคะ ในขั้นตอนที่ 6 นะคะครบแล้วตามรายการก็ไปที่จุดชำระสินค้านะคะเพื่อชำระสินค้า ในขั้นที่ 8 นะคะต่อไปก็เป็นการรับสินค้านี่คือขั้นตอนสุดท้าย เอาง่ายๆว่าในการ แสดงอัลกอริทึมหรือการวาดภาพนี่คือเป็นการแสดง ภาพ ตามลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา นั่นเองนะคะก็คงไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะในการวาดภาพก็จะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ต่อไปค่ะไปดู สำหรับสัปดาห์ที่ 2 นี้นะคะก็ จะแสดงขั้นตอน อัลกอริทึมในการแก้ปัญหาอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะคือการเขียนบอกเล่าแล้วก็ การแสดงอัลกอริทึมโดยการวาดภาพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว2อันนี้2วิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะทบทวนเพิ่มเติมนะคะหรือทำแบบฝึกหัดไปแล้วยังสงสัยนะคะก็สามารถเปิดมาดูทบทวนได้นะคะหรือไม่เข้าใจอย่างไรก็สามารถ สอบถามคุณครูเข้ามาได้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัด นะคะ ฝึกคิดวันละนิดช่วยเพิ่มแนวคิดในการแก้ปัญหานะคะ นะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ